Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening.
สวัสดีครับก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับชมเกมแมตช์จำลองการแข่งขัน
There has been a clamour to get inside the ground tonight for the much-anticipated game.
ครับฟุตบอลอุ่นเครื่อง อัปเดตตลาด นักเตะกันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านโอลด์แทฟฟอร์ดครับ
The roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
ต้อนรับการมาเยือน ของ เลสเตอร์ซิตี้ ครับ ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพครับ
The car parks are full. There is a
วันนี้กับผมแอดมิน Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยาย
torrent of humankind making its way from the nearby station.
เกมในวันนี้ครับอัปเดตตลาดนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
We expect every seat to be filled.
ผู้รักษาประตูครับเป็นดีลใหม่ล่าสุดครับ
An atmosphere of great expectation and excitement.
เป็น ลาเมนครับ ผู้รักษาประตู
So red and white, of course, the preeminent colours at Old Trafford, which is now
จากลีกเบลเยียมครับ หมายเลข 20 ครับแล้ว ก็กองกลางตัวรับครับ
officially the largest club football ground in England.
อย่างอากู เม่ครับจากเซบีย่าครับ
Its capacity
ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ครับ
75,000 and growing.
ผู้รักษาประตูครับเบโกวิดครับผู้รักษาประตูตัวใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ครับหน้าเป้าเป็นอายูครับใส่หมายเลข 9 ครับดูการนี้ครับแทนที่ของเจมี่วาร์ดี้ก็เลสเตอร์ซิตี้ครับตกชั้นไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ
Manchester United have opted to go 3-4-3 by the looks of it here, Jim. Yeah, Peter, I would say that this setup is
และเมน ครับ ผู้รักษาประตูวัย
mostly geared to the front three.
23 ปีครับ
I think keeping them busy with
โลดแล่นอยู่ในลีกของเบลเยียมเลสเตอร์ซิตี้ครับ
chances is obviously a responsibility for everyone else in the team.
มาในแผน หลัง 3 ครับ
So the midfield four in particular
3-4-2-1 ครับ
are keen to get on the front foot and
อายูศูนย์หน้าหมายเลข 9 ครับ
the back three have just got to get on with it, and at times they are left a little exposed.
ไปนี้ครับเบโกวิดครับผู้รักษาประตูที่เพิ่งซื้อมาใหม่ครับของเลสเตอร์ซิตี้ครับ เกมเริ่มครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชุดสีแดงหมุนจากซ้ายไปขวาครับ
So it's down to business here.
เลสเตอร์ซิตี้ชุดสีน้ำเงินครับ
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
เดอะฟ็อก โดกู
This fella, Ndidi, was plucked from
บรูโน่ ฟ ร์นันเดสครับ
Belgian football to become one of the best defensive midfielders in the European game.
นี่ก็มา
And I don't say that lightly.
เปิดตัวผู้รักษาประตูกันด้วยครับ
He's so good at what he does.
หนูยิง ลูกนี้ก่อนครับ
He can anchor the midfield on his own.
ก็แมน เชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาผู้รักษา
He's a superb tackler, and he pretty much remembers his post to
ประตูครับ โอนาน่าก็ เสียง่ายครับปฏิกิริยาช้าส่วน
complement a more attacking line.
บาเยนดีก็พ
Inclined to agree.
ลาดลูกง่ายๆครับเอาแล้วจังหวะนี้เซสโก้ยิงลูกนี้โอ้โหไหนทักทายก่อนครับจากเบนจามินเซสโก้ครับ
Can't ask for much more than that.
นาทีที่ 4 นั่นเองครับ
A difficult moment he simply had to deal with.
นี่ครับเป็นจังหวะ เล่นเร็วนะครับของเอโบโมครับแล้วเป็นเซสโก้พลิกแล้วยิงเลยครับเบโกวิดครับเซฟไว้ได้ครับยังไม่แขวนถุงมือนะครับสำหรับเบโกวิดไบรอันเอโบโมครับเป็น สั้นกับเบนจามินเซสโก้แต่ติดด้านหลังครับเหลาเป็นโดกูเจอกับอายิวครับ
Mbeumo moves short. Loses his balance and loses the ball.
โดกูมาที่อา มัด เซสโก้รูปร่างสูงใหญ่ครับเจ้าของส่วนสูง 195 เซนติเมตรครับ
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
ก็ คลิปนี้จัดทำขึ้นนะครับเพื่อ ความบันเทิงนะครับ
A couple of his teammates were Very annoyed.
เพื่ออัปเดตตลาดนักเตะโค้งสุดท้ายเท่านั้นครับ
Winks.
สัปดาห์สุดท้ายครับเหลืออีก7วันครับตลาดนักเตะจะปิดแล้วนะครับ
Brushed off the ball there.
ก็ยังมีดีล
Oh, super tackle.
ที่คงค้างกันอยู่แล้ว
They were outnumbered and under the cosh.
ก็
That had to be spot on, and it was.
กำลังทำเรื่อง ย้ายเข้าย้ายออกกันอยู่หลายทีมครับ แมนยูก็มีอีก2ดีลที่รออยู่ก็ผู้รักษาประตูกับกลาง รับ
It into the area.
กลางรับก็เป็น Agoume ครับจาก เซบีย่า
That's been clear.
แล้วก็มีสัประ ตูจากซานเดอร์เลมันครับ
Well, they would seem to be trying to expose the centre of that defence to runners. Makes for some terrific movement.
มาทางซ้าย ครับ
It does, and they may be hit on the break because obviously it requires numbers forward to stretch them out.
เอเบ ดีครับ เอเบดี โยนมาติดบูโน่ครับ ในดีลของดอนนารุม่าเนี่ยมีปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยครับแล้วก็สัญญา ที่ดอนนารุม่าต้องการที่จะเป็นมือหนึ่งเลยครับ
Better of his opposite number.
คือประเด็นคือมันต้องขายโอนาน่าออกครับ โอนาน่าไม่ย้ายครับดีลของดอนนารุม่าก็อาจจะไม่เกิดขึ้นครับ แต่ก็ต้องรอดูต่อไปครับเหลืออีก7 วันนะครับ
Intervention was very necessary.
ณวันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยจะเป็นดีลของเล
Cunha wants to get it forward quickly.
เมน กับ Agoume นะครับอุ้ยจังหวะนี้เตะล่วงไปเลยครับแล้วคุณย่าเล่นเร็วครับโดกู
And the weighted pass.
โยนเปลี่ยนแกนมาทางขวาครับอามัดดิยาโล หยอดมาเซสโกโอ้โหก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ
Cross it here.
เซสโกได้โขกลูกนี้ครับ
Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
ดู ครับจังหวะนี้เลสเตอร์ซิตี้ครับ น่าได้โขกลูกนี้ เบโกวิดครับ เบโกวิด เตะขึ้นหน้ามา ดาก้าครับ โบนาเนต้าครับ โอ้โดนเตะล่วงเลยคุณย่านี่ครับไปเตะเขาครับแม่จังหวะนี้ มาเทอุสคุณย่า โบนาโนเต้ครับโอ้โหเตะเข้ามานี่ครับล่วงเลย เป็นฟรีคิกของเลสเตอร์ซิตี้ครับ คอดี้ครับ คอดี้โยนมาลูกนี้จัสตินเอ็นดีดี มายิวซัด จังหวะนี้ครับ
That's a terrific save from the keeper.
หมายเลข9 ครับ
What can I say? Truly wonderful goalkeeper.
เราจะเห็นหมายเลข9นี่คือวาร์ดี้มาตลอดนะครับ ช่วงเกือบ10 ปี ในฤดูกาลนี้เราจะเห็นเป็น RU แทนครับ สำหรับแฟนเลสเตอร์ซิตี้จัสตินครับ โจนเข้ามา NDD
Knocks it away.
18 นาทีผ่านไปครับยัง 0-0 ครับ
Going forward.
เป็นย่ามาที่เอมเบโมครับ ด้านหน้ามี เพื่อนเติม
It is quite a run he's making here.
แต่ไม่จ่ายครับเอมเบอร์โมหยอดมาลูกนี้บอลลึกเกินไปครับเข้ามือของเบโกวิดครับ จัสติน ชอเตอร์ครับ ขวามา จัสติน เปลี่ยนแกนมาที่มาวิดี้ครับ มาวิดี้เลี้ยงไปสุดเส้น แล้วมาวิดี้ยังได้อยู่ มาวิดี้ไปเองครับ จังหวะนี้บูรานโอ้โหจังหวะยีครับ จัสติน แล้วเป็นเอ็นดีดี้ แล้วแมนยูได้สวนไบรอันเอมเบโม ด้านหน้า โอ้โห ปล่อยหลอกมาเลยครับจังหวะนี้ ที่เฟรชครับ คอดี้ ออกทางขวา จัสตินมาแล้วครับ จัสตินหลอกโดกูแล้วได้ฟาวลูกนี้ครับ โบนาโนเต้ครับ ดูหลอกจังหวะนี้ครับโดกูเข้าบอลพลาดครับช้ากว่า เป็นบอลโยนครับจัสติน โยนเข้ามาลูกนี้เลยไปหมดครับ เป็นบอลออกหลังครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตั้งเตะจากประตูครับเดี๋ยวโอกาสยิงแมนยู3ครั้งเลสเตอร์2ครั้งครับถือว่าสูสีครับ ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ อีกหนึ่งทีมก็เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกที่ อยู่ในยุคตกต่ำครับ สร้างทีมใหม่ อันดับ 15 พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วครับ กับทีมอันดับ 18 ตกชั้น คะแนนห่างกันไม่ถึง 10 คะแนนครับ ดาก้า ให้มาที่มาวิดีดีครับ มาวิดีดี ขึ้นมาที่ดาก้า มาวิดีดีครับโยนมาติดบล็อกลูกนี้เป็นลูกเตะมุมของเลสเตอร์ซิตี้ครับ เซเนอร์ลาเมนนี่ยังไม่ได้เซฟเลยครับเซฟน้อยมาก เปิดตัวผู้รักษาประตูคนใหม่ จัสติน เอาล้มไปก่อนครับ จังหวะสุดท้ายแฮร์รี่วิงครับ NDD ยังไม่ยิงครับมาวีดีดีได้บอลอายูก็ยังไม่ยิงครับแหม ใจคอจะไม่ยิงกันเลยไงครับจังหวะนี้แล้วเอมโบโมมาแล้วครับ แหมเอมโบโม โดนแย่งบอลไปครับ มาวีดีดี เกียวโรแรงคืนมาได้ครับ อากุเม่ออกขวามา เอมโบโมสัดมาลูกนี้ครับติด NDD แฮร์รี่วิงครับ ดาก้าอายูออกซ้ายมามาวีดีดีครับ มาวีดีดี อู่แรงเกินไปแล้วจังหวะนี้ แล้วเป็นเอมโบโมได้บอล คืนหลังมาครับอากูเม่ และนี่โยโรคืนกลับมา ลาเมนให้มาที่เดลิก บรูโน่มาที่ชอครับ เอาละครับจังหวะนี้เป็นบอลของดอกู ครอสมาเบนจามินเซสโก้โอ้โหยิงไม่ดีครับ จังหวะ วางขาลูกนี้ครับวางเท้าครับ
Stopping the crosser at source.
บอลโดนไม่เต็มครับ โดนไม่เต็มเท้าเลยครับจังหวะนี้มีผู้เล่นของเลสเตอร์มาสกัดไว้ก่อนครับ ทำให้เสียจังหวะในการยิง เบโกวิชครับมาที่ซอเตอร์ แฮร์รี่วิง ขวามาที่จัสตินครับแฮร์รี่วิง เบอร์นาร์เต้ครับ วิงออกทางขวามาแล้วจัสตินหลุดแล้วครับลูกนี้จัสตินถึงบอลก่อน จัสตินยังไงครับตรงกลางไม่มีเพื่อนจัสตินไปเองแล้วยิงเองเลยครับโอ้โหเลเมนเซฟครับ มา super save แรกของ เลเมนครับ โอ้เซฟได้
Sparkling save, absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
เมเคลียร์ทิ้งมา เอมเบโมได้บอลสวยครับดูดบอลลงแล้วโดนเสียบลูกนี้แมนยูได้ฟรีคิกครับ แล้วหนึ่งเหลืองเลยครับแหมมาบูดิดี้ครับหมายเลข10ครับ ไปฟาวใส่เอมโบโมจากด้านหลังครับรับไปเหลืองไปเลย โจโร นาที44ครับ มัตไทเดลิกครับ ก็ถือว่า ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวครับสำหรับ ครึ่งแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก็สามารถคุมเกมได้ครับ โอกาสของเลสเตอร์เนี่ยไม่ค่อยเยอะ ดาก้า แล้วจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 0-0 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0 เลสเตอร์ซิตี้ 0 ครับ ก็ถือว่า ดูเกมกันไปก่อนครับเดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังกันเดี๋ยวโอกาสยิงแค่4ครั้งครับเลสเตอร์3ครั้ง ก็ต้องมาดูครึ่งหลังกันนะครับว่าโค้ชทั้ง2ทีมครับจะแก้เกมยังไงครับ
Re-enthuse his players to come back
เลสเตอร์เคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนบ้างครับครึ่งหลัง NDD ให้มาที่ดาก้าออกทางซ้ายครับมาวิดีดี้ครับติดใบเหลืองแต่ครึ่งแรก มาวิดีดี้คืนมา ดาก้า แล้วดาก้าเสียบอลครับจังหวะนี้เป็นเอโบโมแย่งได้โอ้แล้วเอโบโมไม่ไปหน้าครับจ่ายคืนหลัง ออกมาที่ลูกชอ ชอยมาโดกูครับบรูโน่เฟอร์นันเดสมาที่เบนจามินเซสโกบอกไม่ได้ครับ อายุ ดาก้าทางซ้ายมาวิดีดี้ว่างครับ แฮร์รี่วิงเสียบอลที่อากูเม่ครับ เป็นจังหวะฟาวล์ครับ เป็นอากูเม่ครับโอ้ไป ฟาดใส่แฮร์รี่วิงครับ Agoume ครับ เจ้าตัวก็เป็นมิดฟิลด์แนว hard man อยู่แล้วนี่ครับ Agoume โดนเปลี่ยนตัวออกครับส่งคอบบี้เมนูลงมาครับ ริคาโดเปเรล่าลงมาแทนจัสตินเอายิงลูกนี้ครับเซเนลาเมนเซฟไว้ได้ครับ
Didi quickly realised that he could have a pop. Not his best.
อามัด ก็ Agoume ครับอยู่กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Bruno Fernandes.
แค่ครึ่งแรกเท่านั้นครับ
He's looked long this time.
โอ้ยจังหวะโมงสกัดลูกนี้ครับ แม่เกือบผิดเหลี่ยม บูโน่ครับเตะมุม ด้านหน้ามีรอโขกกันหลายตัวครับเราเป็นคุณย่าเลยมาถึงเอมโมครับถึงบอลก่อนแล้วโยนเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง อามัด แล้วเสียบอลให้ดาก้าครับบอลสวนของเลสเตอร์อายูก็เสียบอลครับ แล้วแมนยูมาอีกแล้วครับ
You thought that was going somewhere, but they'll have to go again.
อามัด ให้มา ที่ มาทุสคุณย่ายิงลูกนี้โอ้โหยังติดบล็อกอยู่
Anywhere.
ยังเป็นบอลของแมนยูครับ
De Ligt.
เดลิกส์
Matheus Cunha.
แล้วเอ็มอุ้ยโอ้ยิงไม่ได้ลุ้นเลยครับเบนจามินเซตโก
Target and by quite a way.
้
Well, Peter, he clearly felt he was being invited to shoot, and it wasn't the worst decision he could have made.
รีบเกิน ไปครับจังหวะนี้ ดูครับแหมพลิกอีกนิดนึงก็ได้ครับแหมไป ฝืนกับยิงก็เรียบร้อยไปเลย มาครับ คอดี้ เอ็นดีดีแฮร์รี่วิง ซ้ายมาที่เอ็นดีดีครับ
Side really getting onto the front foot.
ดากา อายุ
Ayew.
ตรงกลางเพื่อนไม่เติมครับโยโร
Ball's loose, who's getting there?
เตะขึ้นหน้ามา เอโบโม
Get that clear.
คาวดี้
They've got it back as soon as they gave it away.
นาที 60 แล้วครับ
Cody.
โคดี้
Cody switches it towards the other side.
มาที่ริคาโดเปเรล่าคืนมา
Not long left, and still we await the breakthrough.
ครับ ริคาโดเปเรล่าครับ
Gorgeous control there.
โยนมาลูกนี
Pereira plays it in.
้ ยังไม่มีประตูทั้งคู่ครับ
Lovely bit of skill.
แล้วฟาวเลยลูกนี้ คอบบี้เมนู
Referee's given it.
เป็นฟรีคิกครับของเลสเตอร์ซิตี้ครับ มาดูฟรีคิกลูกนี้กันครับ จะยิงหรือจะจ่าย ยิงลูกนี้หูติดบล็อกครับเปเรล่า เอาไว้ดูอาโดลงมาครับแทนนายู แมนยูก็เปลี่ยนเอาเซอร์เซ่ลงมาแทนเบนจามินเซสโก้ครับ
Nothing wrong with that tackle. Ball won cleanly.
เปลี่ยนเกมรุกกันบ้างครับสกอร์อยู่ 0-0 ครับ คู่นี้ในประตูเดียวเนี่ยน่าจะ วัดผลกันได้เลยครับ โยโร
Traore.
อามัดครับ เจอดาก้าครับ บูโน่ อามัดครับ ให้มาเซิร์กซี่ เซิร์กเซ่พลิกลูกนี้โอ้ยังไงครับผู้ตัดสินไม่เป่าด้วย แล้วเป็นบอลสวนของเลสเตอร์ซิตี้ครับทางซ้ายมีดาก้า น่าจะมีใบเหลืองย้อนหลังครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับโยโร โอ้โดนตัดเกมถึง2จังหวะติดครับเลสเตอร์ นาที70แล้วครับยังยิงประตูกันไม่ได้เลยครับคู่นี้ลุกชอ มาที่เดลิก ให้มาที่ไมนู คุณย่าครับบูโน่ ดอกู มาที่มอซุสคุนย่า แล้วเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสเซิร์กเซ่โอ้โหได้โขกลูกนี้ครับ บอลมันไม่โดนเต็มหัวครับ บอลมาถักขากแล้วเข้ามือเบโกวิด คอดี้ ให้มาที่เฟรสครับ เฟรส เอาเตะมาลูกนี้เกือบไม่รู้กันครับไมนูคืนหลังมาเลยครับ เซนเตอร์แมน เดลิก ลูกชอ บูโน่ จังหวะนี้เซิร์กเซ่ให้มาที่อามัด ยังไงครับ อามัดไปเอง ไปได้อยู่แล้วโยนมาเซิร์กซี่โอ้โหแล้วฟาวครับจังหวะนี้ น่าจะล้ำหน้าครับ โอ้โหแล้วโอกาส ท้ายๆแล้วนะครับคู่นี้ แล้วใบเหลืองย้อนหลังครับก็บี้เมนู ก็ต้องแก้กันอีกหลายอย่างครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเกิดจะกลับมายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งครับ เกมบุกยังไม่ smooth ครับยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ครับ ขาดขาดเกินเกินครับ มาครับ เอาเดี๋ยวก็ลงมาครับ แล้วเป็น เอมโบโมดอกูเจอกับแฮร์ริงครับ มาฟาตาลูลงมาครับ ฟาตาบู ริคาโดเปเรรา เอาโดนแย่งไปจังหวะนี้ เอาแล้วโดน <laughs> บอลหลุดขาไปแล้วนะครับ ไม่น่าเล่นครับจังหวะนี้ เซนเตอร์เมนครับ แม็กอาเทียครับลงมาแทนเอ็มบีดีครับ ปีกซ้าย แฮร์รี่วิง นาที80ครับ10นาทีสุดท้าย ฟาตาบู ให้มาที่ริคาโดเปเรล่า ริคาโดเปเรล่า เอายังไงครับ แฮร์รี่วิงครับ เอาโดนครับเล่นต่อ แล้วแมนยูเอ้าไปแย่งมาแล้วเสียบอลครับ เขาไปเมนู ให้มาที่ดาโล เหลือ4นาทีครับ5นาทีสุดท้ายครับ แบรนด์ โอ้โหแบรนด์ช้าครับจังหวะนี้ เอ็นดีดี
Showing a good level of intensity at this stage.
ยังไงครับ เสมอนี่มีจุดโทษนะครับหาผู้ชนะแค่ทีมเดียวเท่านั้น
They're going all their resources.
แมกกาตี้ครับ
Good challenge,
เสียบอลให้ เดโกดาโลอามัด
stood firm. Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
บูโน่ครับ เดลิก แหมเล่นสั้นๆกับโยโร โยนมา
Oh, good interception.
เวล่าครับ คาวดี้
Fighting
เอาจังหวะนี้โอ้โหฟาวครับเซ็กซี่
and he's a foul.
แล้วเหลืองไปเลยครับแหมเล่นนอกเกมครับ ไม่น่าเล่นครับจังหวะนี้จริงๆไม่มีอะไรครับคาวดี้ อยู่ครับเป็นเหลี่ยมของเขาเองครับ เซ็กซี่ใบเหลืองครับ เอาเมสันเมาส์ลงมาแทนโดกูนาที88ครับ เอาเดฟตาบูครับแหมเกือบ ไปเซ็กซี่
Shaw goes looking.
บูโน่ครับให้มาเมสันเมาส์
Bruno Fernandes.
คือหลังมาลูกชอ
Shaw.
ทด2นาทีเท่านั้นครึ่งแรกครึ่งหลังครับพอไป
He found his man.
ออกมาที่ โอ้โหไม่ผ่านเลยครับ
Back.
จังหวะนี้ ล้มไปอีกแล้วครับ
It is now or never. Time is against them.
เอดูวา
Edouard
ครับจังหวะนี้ฟาตาบู
battles to win it back.
แหมไม่ได้ครับแล้วผู้ตัดสินว่าไงครับ
Matheus Cunha.
เป่าจบเกมเลยครับเสมอ0-0ครับ
Final whistle and confirmation.
ก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับ
We are headed for penalties.
ต้องไปลุ้นจุดโทษกันในเกมนี้ครับ
0-0 doesn't offer a fair reflection of what we've seen.
ดูสถิติ หายเกมกันหน่อยนึงนะครับ
I think the atmosphere has remained buoyant, you just almost feel like you
นี่ครับแมนเต็ด ยิง 7เข้า กรอบ 3ครับ ส่วนเลสเตอร์ยิง5เข้ากรอบ3ครับ
step into
ก็ถือว่าสูสีใกล้เคียงครับ
Brace ourselves for the
มาดวลกันที่จุดโทษเลย
threading ordeal that is penalties.
คนแรกของแมนยูครับเป็น
Real tension here then as the first man readies himself.
มาเทอุสคุนญ่าครับ ดวลกับเบโกวิช มาเทอุสคุนญ่า มาเทอุสคุนญ่าอยู่ที่บอลครับจังหวะนี้ หมายเลข10ครับ
So the first penalty.
มาเทอุสคุนญ่า วิ่งเข้ามาซัดลูกนี้โหไม่เหลือครับ เบโกวิชพุ่งช้ากว่าครับ 1-0
But he slotted that home with authority.
คนแรกของเลสเตอร์ครับ
Up steps Mr. Dependable.
เอดูอา โอ้โหยิงเต็มข้อเลยครับมา
Coolly done, one each. Always a little more pressure on the
เอดูอาเรียบร้อย
but so
คนถัดไปของแมนยูครับเอ็น เอมเบอร์โม
is the second man to step up for his team.
เอมเบอร์โมวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้ไม่เหลือเหมือนกันครับ2-1ครับ
He struck that with great confidence. That's a superb spot kick.
แล้วเป็นแม็กอาร์ตี้ครับแม็กอาเทีย สัดลูกนี้โอ้โหคมเหมือนกันครับ 2-2
Puts it away. Good quality, completely wrong-footed.
คนที่3ของแมนยูครับ
Third man in the queue.
เจอซัวเซิร์กเซ่ วิ่งเข้ามาซัดไม่เหลือเหมือนกันครับ
For the keeper
นำไปก่อน 3-2 คนถัดไปครับเป็นริคาโดเปราล่าครับ
Third penalty.
ของเลสเตอร์ซิตี้วิ่งเข้ามาซอยซัดตรงกลางครับ
Three apiece.
3-3 คนถัดไปก็เป็นเมสันเมาส์ครับวิ่งเข้ามา เมสันเมาส์สัตว์ลูกนี้คนละทางนะครับแมนยูขึ้นนำเป็น 4-3 แล้วคนที่ 4 ครับเป็น เอลคานูสครับ เอลคานูสสัตว์ลูกนี้อ้าวติดเซฟครับ โอ้โหเซนเนเลมันครับมา ลงประเดิมเฝ้าเสาแล้วเซฟจุดโทษสำคัญได้เลยครับ ลูกนี้ครับปิดท้ายด้วย เดียโกดาโลครับยิงเข้าชนะเลยครับ ลูกนี้วิ่งเข้ามาสัตว์เรียบร้อยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก็เสมอในเวลา 0-0 ครับนัดเปิดตัวเซนเนเลมันครับ แล้วมาชนะจุดโทษ ได้ 5-3 ครับ ฮีโร่ของเราวันนี้ครับเซนเนเลมันครับผู้รักษาประตูคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก่อนจากกันครับก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า See you again สวัสดีครับ